ดังนั้นวันที่ 10 ยังไงยืนยันต้องเป็นดีเดย์ดีเดย์ไม่ใช่ดีเดย์ของฝั่งกัมพูชาอย่างเดียว
ครับ
แต่เป็นดีเดย์ของคุณอนุทินด้วย
ใช่
ถูกต้องครับ
อ่า
ถูกต้อง คือวันที่10เนี่ยมันเป็นความชอบธรรมของเราเลย
อืม
นะ ที่ผมบอกอะภาษาคนเล่นไฮโลเขาเรียกเปิดถ้วยแทงรอบเนี่ย แทงไงก็ถูก
อืม
คุณจะปะทะ ก็เป็นความชอบธรรม
ค่ะ
คุณจะรื้อบ้านก็เป็นความชอบธรรม
อืม
คุณจะผลักดันคนกัมพูชาไปก็เป็นความชอบธรรม
ค่ะ
เพราะหนึ่งมันเป็นพื้นที่เรา 100% 2คนพวกนี้บุกรุกเรามานานแล้ว
อืม
นะครับ3เนี่ยเราส่งหนังสือให้เตรียมการล่วงหน้าเกือบเดือน
อืม
นะครับ
แล้วในส่วนตั้งแต่ปี 54 ตอนนั้นน่ะวิธีการของกัมพูชามันทำยังไงอะในการที่แบบมาคืบคลานเข้าพื้นที่เราอย่างนั้นนะคะ
ก็มีการเจรจาแล้วก็ลดการเผชิญหน้าในการปรับกำลังออกจากกัน
อืม อืม
ของเรานี่จะปรับ
อืม
นะเพราะว่าเรามีวินัยผู้บังคับบัญชาสั่งตกลงยังไงเราก็จะปรับ
อืม
แต่ของเขาเนี่ย ปรับนิดเดียว
อืม
และขยับเข้ามาเลยแล้วอีกเขาถึงได้พื้นที่
เอ้า อ๋อ
นี่คือกัมพูชาจะเป็นลักษณะนี้
แล้วที่ผ่านมาเราไม่ประท้วงหรือไม่แบบ
ก็ประท้วงไปก็ไม่เกิดประโยชน์ก็ต้องยอมครับ
นิ่ง
MOU 43 ข้อ 5 เนี่ยประท้วงกันตั้งแต่ ไอ้ ชุดประสานงานชายแดนเขาจะมีหัวหน้าเขากัมพูชาไทยไทยกัมพูชาก็ยื่นไปเขาเสร็จแล้วกองกำลังก็รายงานไปที่กองทัพ
ค่ะ อืม
นะครับและอีกฉบับหนึ่งก็ส่งไปที่กรมสนธิสัญญา
อืม
แต่ว่าเขาจะตอบหรือไม่ไม่รู้
คุณบุ๋มทั้งหมดเนี่ยเราประท้วงมา600กว่าครั้ง
อืม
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 เราทำหนังสือไป400กว่าฉบับ
อืม
เขาละเมิดเรา600กว่าครั้ง
อืม
โอ้
ไม่ใช่ประท้วงเขาละเมิดเรา600กว่าครั้งแต่เราทำหนังสือประท้วงไป400กว่าฉบับ
ค่ะ แล้วเราทนเพื่ออะไรเนี่ย
ก็นี่ไงครับก็มันก็เป็นคำถามของคนไทยทุกคนไง
มันไม่เกิดประโยชน์เนี่ยใช่ไหมเพราะว่าเขา
ครับ
อืม
ประท้วงไปเขาก็ยังละเมิดอยู่ตลอดเวลา
อืม
แล้วเขาก็ลุกเข้ามาเรื่อย
แล้วก็ขยับใช่แล้วขยับขยับเข้ามาเรื่อย
ๆนี่ไง
นะครับ
ก็เนี่ยว่า10 ตุลาเนี่ยเป็นอันที่เราจะต้องแสดงให้เห็นแล้วว่า เราต้องไม่ให้กัมพูชาทำแบบนี้กับเราอีกแล้ว นะครับ ถ้าเราทำตรงนี้ได้นะคุณบุ๋มเราจะทำให้อื่นได้หมด
ค่ะ แล้วตอนที่ท่านพลโทกนกบอกว่าเขมรจะเปิดฉากใหม่ได้ต้องรอหลังฤดูฝนเนี่ยต้องรอจนถึงช่วงไหนคะ
ก็ถ้า หลังฤดูฝนแผ่นดินเขาเริ่มแข็งที่จะรองรับ
อืม
ยานพาหนะได้
อืม
เขาถึงจะใช้มันถึงจะมีพื้นที่ในการเคลื่อนย้ายไม่งั้นเขาจะถูกจำกัดอยู่บนถนน
งั้นตอนนี้คิดว่าตอนนี้อยากให้ทั้งสองท่านช่วยประเมินหน่อยค่ะการสะสมอาวุธของเขา
นะครับ ตอนนี้ก็คือว่าเขาก็จะมาแหย่
อืม
แบบนี้โดยเฉพาะเนี่ยนะครับผมว่าอีกไม่นานเขาต้องการทดสอบในการที่ว่าแม่ทัพใหม่
อืม
นะครับ เป็นยังไง
อืม
ถ้ามาแหย่อย่างนี้แล้ว
อืม
จะมีอะไรโต้ตอบกลับไปไหมตรงนั้นตรงนี้
อืม อืม
ทำไมเขาถึงมาเลือกช่องอันมา
อืมอืมอืม
ที่มาแหย่
ค่ะค่ะทำไมคะ
เพราะว่าช่องอันมาเนี่ย มันเป็นจุดที่ห่าง จากช่องบก ห่างจาก สัตโสมห่างจากเขาพระวิหาร ถ้าเขาไปก่อเหตุทั้งนั้นเนี่ย มันไม่ใช่จุดเดียวมันจะเกือบทั้งแนว
อ่า
นะครับเขาถึงมาเล่นตรงนี้
อ๋อ
อ๋อให้เป็นจุดเล็กๆนี่ไงเขาไม่กล้าเล่นใหญ่
แค่แย่ก่อน แสดงว่าการมาช่องอานมาคือแค่มาแย่ก่อนมาทดสอบระบบ
ครับ
ใช่ <laughs>
เราไม่ต้องกลัวใช่ไหมคะอย่างนี้
ฮะ
คือแบบนี้ผมบอกไงว่ากัมพูชาเนี่ยมันทนได้อีกไม่นานหรอก
อืม
เพราะวันนี้ปัญหาเศรษฐกิจเป็นมหาใหญ่แล้วที่ฮุนเซนออกมาทุรนทุรายแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่า มันต้องคิดแล้วว่าทำไงมันถึงทำให้เราเปิดด่านได้
ค่ะ
เพราะนั้นมันก็จะยั่วยุเราแบบนี้เพราะนั้นเราจะต้องไม่ติดกับฮุนเซนรอบนี้
อืม
คือเราหนึ่งเนี่ยเรายืนยันตามที่นายกว่าอยู่แล้วว่าปิดด่านยาว
อืม
สองเนี่ยกองทัพเตรียมตัวว่าถ้าฮุนเซนมันเล่นสกปรกเตรียมสวน แล้วที่ผมบอกว่าเวลาเราสวนรอบนี้ถ้ามันทำที่หมายทหารเราเราก็ทำที่หมายทหารมันแล้วก็ทำลาย
อืม
กองกำลังของมันให้เยอะที่สุดทำลายอาวุธของมันเยอะที่สุดแต่เมื่อไหร่ที่มันเริ่มยิงที่หมายทางพลเรือนเราทัพภาคหนึ่งต้องทำลายบ่อนคาสิโนมัน
อืม
มันถึงจะหยุดถ้าคุณไม่ทำนี้มันไม่หยุด
แล้วคิดว่าครั้งนี้เขาเตรียมอาวุธไว้มากน้อยแค่ไหนฮะเพราะว่าฮุนเซนเองเห็นได้ข่าวก็คือเอาเครื่องบินไปรับอาวุธมาเองเลยนะ
ผมมองแบบนี้วันนี้เนี่ยมันมีปัญหาเรื่องเงิน
อืม
ประเทศมันเนี่ยผมเชื่อว่า
อืม ค่ะ แต่ส่วนตัวฮุนเซนมีเงินเยอะนะ
อาวุธ ไม่ไอ้ฮุนเซนมันงกขนาดนี้มันไม่มาเอาอาวุธซื้อเพื่อมารบเพื่อประเทศมันหรอกคุณบุ๋มเชื่อผมป่ะ
<chuckles> อ๋อ
อืม
ไอ้คนไอ้เผด็จการพันเนี้ย
เหรอฮะ เออเออเออ
บาทหนึ่งก็ไม่กระเซ็น
เออ
<laughs>
นั้นประชาชนมันจะ
เออ
ทะลักมาทำงานบ้านเราทำไมเป็นล้านๆถ้ามัน
คิดว่าฮุนเซนยอมจ่ายเงินเพื่อ ซื้ออาวุธเองไหม
ไม่มีทางมันจะเอาเงินของประเทศมันเนี่ยแหละคราวนี้เงินประเทศมันเหลือน้อยแล้วผมเชื่อว่าอาวุธที่มันตกค้างจากการพัฒนาครั้งแรกเหลือไม่เยอะ
อ๋อเหรอฮะ แต่ PHL 03ยังไม่ได้ใช้นะ
ก็ไม่เป็นไรฮะ
เราต้องกลัวแค่ไหนคะอันนี้
มันวิ่งมาไหลผมเชื่อว่า ผู้นำเหล่าทัพเรามองอยู่แล้วตัวนี้ปล่อยเขาเชื่อผมอ่ะ
เหรอ
เขามันมีการติดตามอยู่เพราะ IPS 03 คุณเข้าใจไหมว่า
อืมอืม
จีน
ข้อจำกัดของมันเนี่ย
ค่ะ
มันต้องวิ่งบนถนนเพราะน้ำหนักมันเยอะ
อ่า
คุณเข้าใจมันวิ่งในภูมิประเทศไม่ได้เพราะนั้นมันหาไม่ยากเชื่อผมอะ
อ่า อ่าอ่าอ่า
ถึงเวลา
อ๋อเหรอ
ฮะ พอมันยิงได้ไกลมันก็มีแรงที่จะสะท้อนน้ำหนักมันก็เพิ่มขึ้น ถ้าอย่างพื้นที่อ่อนมันก็จม
อ๋อ มิน่าที่มันบอกว่าต้องเนี่ยนะที่ท่านบอกว่าอ๋อต้องรอแบบ
ใช่หน้าฝนไง
ใช่
หลังหน้าฝนถึงจะใช้ตัว
ถูก
PHL 03ได้
ใช่
ครับ
10 ตุลาแหละจบจบ
ถูก
<laughs> เออ
ถ้าคุณกล้าทำมัน10
เออ
ตุลานะ
อ่า
ผมเชื่อไอ้ฮุนเซนน่ะมันอาจจะยอมเจรจา
แต่ถ้าคุณอนุทินไม่ยอมสั่งชัดเจนในวันที่ 10 ตุลาสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณอนุทินคือ
ผมเชื่อว่าอยู่ได้ รอบนี้เพราะคุณคิดดูเนี่ย
ไม่ถึง4 เดือน
คุณคิดดูได้ว่าเผลอแค่พูดว่าเปิดด่านไอ้คนพูดเจ๊งไอ้ญี่ปุ่นต้องออกมาแก้ตัวถึงระดับรัฐบาล
อืม
ที่ไปอ้างเขาว่ามากดดัน
อืม
อ่า
แล้วงานนี้ชัดๆแบบนี้นะแล้วคุณอนุทินบอกว่าจะไม่ยอมเสียอธิปไตยจะไม่ยอมเสียพื้นที่สักตารางเซนเดียว
อืม
วันนี้ถ้ากับคุณเสียอธิปไตยแล้ววันนี้คุณไม่ได้เสียตารางเซนเดียวคุณเสียเป็นตารางกิโลเมตร
อืม
แล้วอันนี้คุณอย่าลืมนะโลกโซเชียลเนี่ยเขา replay คุณได้นะเขา
อืม
rerun คุณได้
ใช่
อืม
เพราะนั้นผมเชื่อว่าเป็นการท้าทายแล้วผมเชื่อถ้าคุณอนุทินไม่กล้าสั่งการนะเอาคุณไม่ต้องพูดในที่สาธารณะนะคุณเรียกผบ.เหล่าทัพมาเลย
อืมอืมอืม
ว่าเอานี้แตกหักตามเนี้ยปะทะคือปะทะเอาต้องเอาออกให้หมดผมรับผิดชอบจบผบ.เหล่าทัพก็เขาต้องการคำว่าผมรับผิดชอบ
อ๋อ
อืม
ไม่ใช่กูสั่งแล้วมึงรับผิดชอบมึงรับผิดกูรับชอบ
อ่า เออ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 มึงรับผิดกูรับชอบ
อ้าว
<laughs> เออเออเออ
ถูกไหมถ้าเกิดทำสำเร็จก็บอกไอ้นี่ไง
เออเออ
เออผลงาน
นายกไฟเขียว
เออ
เออ
อ้าวถ้าเกิดชิบหายมาบอกนายกมอบให้ไปแล้ว
เออ
อ้าวถ้าแบบนี้คุณการเมืองเต็มๆอ่ะ
อ๋อ
ใช่ไหมคุณต้องบอกเลยว่าผมรับทั้งผิดทั้งชอบ
อ๋อเรื่องนี้
เออ
เออ
แบบนี้รับรองผบ.เหล่าทัพนะเขาคิดนะ
ทำ
5
ค่ะ
เต็มที่
นาทีจบไอ้ที่ว่าจะเอาออกยังไงเขามีวิธีคุณเชื่อผมเหรอ
อืม
ในส่วนของ แม่ทัพภาคสองอะค่ะ
อ่า
อดีตรองแม่ทัพภาคสองค่ะ
ครับ
ต้องทำยังไงบ้างคะโปรโตคอล ในวันที่ 10เนี่ยค่ะ
<laughs>
ต้องยังไงบ้างคะ
มันมีวิธีทำอยู่
ค่ะ
นะครับ ด้วยความร่วมมือของทั้งทหารทั้งฝ่ายปกครองทั้งป่าไม้เนี่ยมีวิธีทำแล้วตอนนี้เขาต้องเตรียมแผนไว้แล้ว เพราะเขาต้องมองว่า เขมรที่อยู่เนี่ยตอนนี้เขากะว่ากี่คน
อืม
นะครับและจะทำยังไงในวิธีเมื่อสมมุติว่าถ้าไปจับเข้ามาเนี่ยแล้วต้องจับไปอยู่ที่ไหน
ค่ะ อ่า
มันจะมีขั้นตอนอยู่
อันนั้นของภาคหนึ่งในการจัดการถูกไหมคะ
ใช่ใช่ของภาคหนึ่ง
แล้วถ้าเกิดภาคหนึ่งจัดการแบบนั้นภาคสองต้องทำยังไงต่อคะ
มันสามพื้นที่
อืม
เขมรเนี่ยนะครับ อาวุธเขาเนี่ย ผมว่ามันไม่สามารถที่จะ เกลี่ยไปได้ทั้งสามพื้นที่ได้หมด เพราะฉะนั้นต้องช่วยกัน
ค่ะ
ช่วยกันเล่น
อ่า
วิธีการทหารมี
ค่ะ
นะครับ
โอ้
<laughs>
ต้องสามพื้นที่พร้อมกันนะ
คุณบุ๋มไม่ต้องกลัวหรอกเวลาทหารเขาจะปฏิบัติการเขาจะมีฉากทัศน์
ค่ะ
เออ
อ่าอ่าอ่า
ที่หนึ่งอ้าวถ้าเกิดว่าทางกัมพูชายิงตอบโต้หน่วยไหนเข้า
ครับ
เอาฉากทัศน์ที่สองเนี่ยการผลักดันเนี่ยจะผลักดันยังไง
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมจะจับกลุ่มหรือว่าจะ ไล่ออกไป
อืม
อืม
โดยเข้าไปพร้อมรถแทรกเตอร์หรือรถแบ็คโฮ
อืม
ใช่ไหมแล้วเวลาเขาวางกำลังคุณหมอนะเขาต้องวางโดยรอบ
ค่ะ
เพราะเขาก็ต้องดูว่า ไอ้กัมพูชามันเคลื่อนเข้ามาเปล่าถ้าเฉพาะพลเรือนเนี่ย มันไม่ยาก แล้วเราก็เอาคนออกจากบ้านแล้วก็รื้อซะบ้าน
อืม
เพราะว่าอันเนี้ยถ้าเราจะมาอ้างนู่นอ้างนี่มนุษยธรรมบ้าบอคอแตกอะไรเนี่ยมันไม่มีเพราะมันบุกรุกเรามา46
อืม
ปีแล้ว ถ้าคุณพูดแบบนี้นะแสดงว่าคุณเนี่ยไม่เห็นใจคนไทยที่เขาถูกลุกอ่ะ
ใช่
อ่ะจริง
ใช่ไหม คือผมเบื่อไอ้พวกอะไรนะเพื่อมนุษยธรรมอะไร <laughs> แล้วมึงคิดแต่มนุษยธรรมคนเขมรแล้วเคยคิดมนุษยธรรมคนไทยหรือเปล่า
อืม
เออเออเออ
มีถูกรังแก
ไอ้คนพูดอ่ะเดี๋ยวผมจะให้คนหนองจานหนองยาแก้วก็มีสิทธิ์อ่ะไปถลกหนังหัวคุณ
เออ
อืม
นี่เจอมาแล้ว
ใช่เปล่า
แล้วครับ
ไปจัดงานมาแล้วเจอมาแล้วเขามานั่งระบายอุ้ยมาทางน้ำตา
เออ
ก็ใช่ไง
เออ
เขาเก็บกดมาเป็นสิบสิบปีไม่มีใครฟังเสียงเขาเลย
ครับ
แล้วคุณผมเข้าใจไหมกัมพูชาประเทศมันก็ไม่ใช่เล็กไอ้ฮุนเซนมึงก็เอาคนของมึงไปจัดที่ทำกินให้เขา
เหมือนเออใช่
เออ
แล้วที่มึงโกงไปเนี่ยนะมึงก็เอาเงินไปปลูกบ้านให้เขา
อืม
ใช่ไหมก็แค่นี้มันง่ายๆอ่ะผมว่ามันไม่มีอะไรยากแล้วไม่มีอะไรที่ซับซ้อนอ่ะ
ค่ะในมุมของชาวบ้านเองต้องทำยังไงคะถ้าเกิดหลังวันที่10เนี่ยค่ะมีการปะทะเกิดขึ้นหรือยังไงคะชาวบ้านเองจะควรจะต้องแบบ
ชาวบ้านของใครฮะของเรา
ชาวของเรา
ของเราเขามีแผนอยู่แล้ว
ใช่
ค่ะ
มีแผนที่เขาบอกว่าเขาเตรียมไว้แล้วพ
อพยพอะไรเขามีฮะ
อืม
ครับ
ื้นที่อพยพจะอยู่ระยะไหน
ครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ใครไปที่ไหน
อืม
ถ้าด้านทัพสองไม่ต้องห่วงคราวที่แล้วเหมือนกับการซ้อม
อื
<laughs> 5 วันคราวที่แล้วเพราะฉะนั้นเขารู้เราจะไป
ม
ได้ผมบอกให้นะครั้งนี้นะเป็นการวัดใจระหว่างฮุนเซนกับคุณอนุทิน
ที่ไหน เออ
อ่า
อืมเออ
เหมือนกันเล่นไพ่กันบนโต๊ะอ่ะ
ค่ะค่ะ
ตอนนี้อ้าวใครเกกันเท่าไหร่
เอาละ
เออ
อันนี้เดี๋ยวนะที่พูดนี่ไม่มีชื่อคุณมาเน็ตโผล่มาเลยเพราะอะไรคะ
ไอ้หุ่นมันเด็ดนี่มันเป็นหุ่นเชิด
อ่า
ไม่มีอำนาจตัดสินใจหรอก
ค่ะ
คุณต้องเข้าใจหุ่นมันเน็ตเนี่ยมันเรียกเด็ก spoil
อืม
มันเกิดมาพ่อมันอยากคุณคิดดูนะมันรับราชการแป๊บเดียวเป็นผบ.ทบ.
อืม
แล้วคุณคิดว่าระหว่างมันราชการมันสั่งผิดผิดถูกถูกใครกล้าเตือนมันพ่อมันใหญ่ขนาดนี้แล้วพ่อมันบ้าขนาดนี้
อืม
อืม
คุณไม่ว่าลูกมันแล้วคุณไม่โดนปลดก็โดนฆ่า
อืม
ถูกไหม
เออก็จริง
ว่าไอ้นี่มันเด็ก spoil ไม่รู้เรื่องหรอกก็ดูเด้ โดนกดดันหน่อยเดี๋ยวหัวขาวทั้งงอกเลย
เออ
หัวงอกทั้งหมดเลย
โอ๊ยไปทำสีผมเปล่า
ไม่ใช่หรอก
กำลัง in trend
พวกคิดมากแบบในหนังอ่ะ อะไรนะนางพญาผมขาวอ่ะเหมือนกันเนี่ย
เขาบอกว่า เขาจะไม่ย้อมผมดำจนกว่าประเทศเขาจะได้สันติภาพ
นั่นแหละก็
ก็อย่าขาวยาวไปพี่ขาวยาวไปอุ้ยตายหลุดลืมตัว <laughs> ลืมว่าเป็นพิธีกร
คงไม่มีโอกาสได้ย้อมอ่ะจากนี้ไปอ่ะ
<laughs> บางทีดิฉันก็ลืมตัว
ไม่แล้วเขาจะถูกเขาถูกกดดันนะ
ค่ะค่ะ
ครับ
เพราะว่า เขาไปเรียนเวสต์พอยต์ เวสต์พอยต์นี่เขามีระบบเกียรติศักดิ์ และสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันตรงกันข้าม
ใช่
นะครับ แล้วเพื่อนเขาก็มีที่ไปเรียนด้วยกัน
อืม
เพราะฉะนั้นก็ต้องถูกกดดันทางด้านนั้นด้วย
ค่ะ
นะครับเขาถึงพยายามออกมาในแนวทางสันติไง
ตอนนี้ ค่ะ ตอนนี้สถานการณ์ไทยคล้ายคลึงกันไหมคะแบบเหมือนกับเอาลูกขึ้นมา
อืม
แล้วก็พยายามที่แบบคือลูกโตทั้งที่ลูกยังไม่พร้อมทั้งคู่อย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ผมบอกให้นะ ฮุนเซนเนี่ยมันเลือกแนวทางคือเผด็จการ
อืม
มันถึงสืบเชื้อสายทางสายเลือด
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยฮุนมาเน็ตมันไม่ควรจะโตขนาดนี้ฮุนมาเน็ตถ้าเปรียบแล้วคืออะไรคุณรู้ป่ะ
ยังไงคะ
มะม่วงบ่มแก๊ส
<laughs> เออชัด ภาพชัดเชียร์
อ้าวถูกไหมฮะ
เออ ค่ะ
มันถึง กินก็กินไม่ได้เพราะมันหวานเพราะมันเปรี้ยว
อืม
ถูกไหมฮะขายก็ไม่มีใครซื้อ
อืม
เพราะมันไม่มีคุณภาพไง
น่ะ
และที่สำคัญคืออะไรคุณรู้ป่ะผิดธรรมชาติ
ค่ะ
อืม
เออ
ถูกไหมเนี่ย
แต่มะม่วงฝั่งไทยร่วงไปแล้วนะคะ ฝั่งไทยอยู่บ้านแล้วตอนนี้
<laughs>
ไอ้คุณมาเน็ตเนี่ยเขาเรียกว่ามะม่วงบ่มแก๊ส
บอกแก
บ่มแก๊สนะคะโอ้โหเห็นภาพชัดเลยอ่ะแต่มีอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องเคลียร์ชัดๆกันนะคุณผู้ชมมีกระแสมาบอกว่าพลเรือนเองไม่พอใจทหารก็เลยเคลียร์ครัวออกจากการทำครัวการทำโรงครัวอะไรเงี้ยออกจากพื้นที่นะคะจริงๆแล้วไม่ใช่นะคะเนื่องจากสถานการณ์จากการยิงอะไรที่มันเกิดขึ้นทหารเองมีความจำเป็นต้องให้พลเรือนออกจากพื้นที่แม้กระทั่งองค์กรทำดีเองที่อยู่มาตั้งแต่แรก
ใช่
ครับ
นะคะอยู่ตั้งแต่ก่อนปะทะด้วยซ้ำตอนนี้เราต้องออกแล้วนะคะ
อืม
เพราะในพื้นที่ไม่ใช่พื้นที่ปลอดภัยถูกไหมคะเพราะว่าไม่รู้จะเปี้ยงป้างกันเมื่อไหร่ดังนั้นเพื่อความสบายใจและการทำงานง่ายของทหารไม่ควรมีพลเรือนอยู่ในนั้น
อืม
ครับถูกต้องฮะอันนี้
ครับ
อันนี้คือการทำงานโดยระบบของทหารถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องครับ
ใช่ครับ
คือ
พื้นที่ก็ต้องแบ่งพื้นที่การรบ
อืม
พื้นที่สนับสนุนการรบแล้วก็ด้านหลังก็ถึง
ค่ะ
ครับ
ประชาชน
ในศูนย์อพยพอีกอำเภอหนึ่งนะโอเคถ้าอย่างนั้นอ่ะบุ๋มไปอ่ะได้นะพลเรือนไปอยู่ตรงนั้นโดยที่ห่างจากวิถีกระสุนแต่ขนาดที่ฉันไปอยู่อีกอำเภอ
ครับ ถูกครับ
อ่า
มันตกอยู่ข้างหน้า500 เมตรเองนะ แบบ
<laughs> ครับ
โอ้นี่ฉันไปอยู่อีกอำเภอนึงแล้วเธอยังตามฉันมาอีกเหรอตามหน้าจุดครัวฉันเลยเนี่ย
ครับ ครับ คือครัวเนี่ยต้องอยู่พื้นที่ส่วนหลังอยู่แล้วคุณบุ๋ม
ค่ะ นะคะแล้วก็เพื่อให้ทหารไม่พะวักพะวง
ครับ
ให้เขารบได้อย่างเต็มที่
ถูกต้องฮะ ใช่
เรื่องอาหารทหารรู้ตัวอยู่แล้วค่ะว่าในช่วงการรบหรือในช่วงของภาวะตึงเครียดเนี่ยเขามีข้อจำกัดกันยังไง
ครับ
เข้าใจ
นะคะ
ครับ
ดังนั้นไม่ต้องห่วงแต่ในส่วนของพื้นที่ที่บุ๋มดูแล
อืม
บุ๋มอัดทั้งน้ำด้วยประสบการณ์เนาะเรามีประสบการณ์ผ่านช่วง
ครับ ครับ ครับ
24 มาแล้วเนาะ
ครับ ครับ
ครับ
ก็เลยรู้ว่าต้องอัดน้ำและอาหาร
ครับ ครับ
แบบไหนต้องใช้ว่าอาหารแบบไหนแบบที่สามารถ
ครับ
เก็บได้ได้
กิน ใช่กินแบบในภาวะฉุกเฉินน้องๆนะแต่ละคนสามารถอยู่ในบังเกอร์ได้ถึง3วันบุ๋มทำอย่างนี้ให้เลย
อืม ครับ
โดยที่ไม่ต้องออกมาเลยบุ๋มมีอาหารประเภทนั้นให้นะคะก็จากประสบการณ์นั่นแหละในช่วง
ครับ ครับ ครับ
ครับ
เหมือนไปรบกับเขาอะแต่เราเป็นฝ่ายลงครัว
ครับ ดีครับ
แต่ทีนี้ก็ต้องยืนยันว่าไม่มีใครไม่พอใจนะคะกับทหารนะคะแค่ต้องให้ทหารทำงานได้เต็มที่
ต้องฮะ
แค่นั้นเอง
คืออย่าให้เป็นภาระไง
จริง
อืม
เราไปช่วยเขาค่ะไม่ได้ไปเป็นภาระเขาค่ะ
ครับครับ
อย่า ไปดื้อค่ะอย่าไปดื้อนะคะในส่วนของประชาชนอย่าไปดื้ออันนี้บอกตามตรงความรักชาติบุ๋มเชื่อทุกคนมีทุกคน
ครับ
เราอึดอัดกับความแบบที่กัมพูชาทำอะไรกับเรามาเยอะแยะมากมายถูกไหมฮะแม้กระทั่งพลโทมาลีที่ตอนนี้ก็ออกมาไม่หยุดแถวพอดิฉันหยุดตำแหน่งโฆษกปุ๊บคุณก็ออกมาใหม่
ครับ
<laughs> คุณมาเลเคลียร์กันเดี๋ยวต้องมาเคลียร์กัน แต่ในส่วนของการทำงานผมเชื่อว่าทหารรู้อยู่แล้วว่าต้องทำอะไร
ครับ
เราต้องให้ความร่วมมือกับทหารอย่างเต็มที่นะคะอยากจะฝากอะไรถึง ผู้บริหารประเทศชาติบ้านเมืองให้ในการจากจุดวันนี้ไปเชิญก่อนเลยค่ะพี่ค่ะ
ครับ ก็อยากจะฝากให้รัฐบาลโดยนายกอนุทินนะครับ ใช้ อำนาจของตัวเอง ในการที่จะกดดันกัมพูชาให้มากกว่านี้ นะครับ ไม่ให้มีสินค้าที่จะเล็ดลอด เข้าไปสู่กัมพูชา
ค่ะ
ทั้งน้ำมันทั้งอะไรแล้วก็
ไม่ใช่คือไปฝั่งลาวแล้วฝั่งลาวตีกลับมาไปให้กัมพูชา
ครับแล้วก็ ไฟฟ้าเนี่ย คุณเวลาผมเพิ่งเจอเมื่อวาน
อืม
เขายังบอกว่า หนองจานก็ยังมีไฟฟ้าอยู่ นะครับหนองยาแก้วก็ยังมีไฟอยู่
อืม
ทำไมไม่ตัดล่ะตัดไฟฟ้าซะ ให้เขาได้ให้เขาลำบาก
อืม
ที่จริงแล้วไฟฟ้าเนี่ยมันมีประโยชน์ถ้าเผื่อในพื้นที่การรบเนี่ยเขาก็เอาไปชาร์จเอาไปใช้อะไรได้
เออ
นะครับถ้าเราตัดทั้งหมดแล้วเนี่ย เขมรจะเดือดร้อนมากกว่านี้ นะครับ
คนไทยที่อยู่ตรงนั้นจะเดือดร้อนไหมคะ
เอาตัดเฉพาะในเขตเขาไง
อ๋อในเขตที่เขาอยู่กันเนาะ
เพราะสายส่งมันมีเข้าไป
โอเค
นะครับ
ถ้ามองมุมนั้นน่าสนใจท่านค่ะ
ครับ
ครับ
เชิญค่ะ
วันที่10 ตุลาเนี่ยนะมันเป็นวันที่คืนศักดิ์ศรีครับกับคืนความชอบธรรมถูกต้องให้กับชาวไทยเพราะฉะนั้นคุณอนุทินคุณต้องตัดสินใจนะ คือคุณต้องสั่งการนะครับ แล้วการสั่งการเนี่ยผบ.เหล่าทัพเขาอยากได้ยินว่า มีอะไรเกิดขึ้นผมรับผิดชอบแค่นี้จบเลย
รับผิดและรับชอบด้วย
ครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะคะเอาละก็ฝากถึง ผู้บริหารประเทศชาติของเราในตอนนี้นะคะการตัดสินใจของท่านมีผลกับความรู้สึกและการทำงานของทุกๆคนจริงๆในวันนี้นะคะยังไงฝากไว้ด้วยค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
ครับ
พลเอกรังสีกิริยานทรัพย์นะคะและพลโทกนกนะคะเนตรคเวสระนะคะขอบคุณมากๆเลย
ครับ
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
กราบขอบคุณ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณผู้ชมด้วยนะคะที่ติดตามชมรายการเคลียร์ชัดๆนะคะและกลับมาพบกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้บ่ายโมงตรงตอนนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมครับ